ก็เป็นมาตรการปรับปรุงโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพื่อส่งเสริมความเป็นธรรมและให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ รวมๆแล้วก็คือว่าโครงสร้างภาษีนี้จะทำให้เราจ่ายภาษีน้อยลงนะฮะก็ลองดูตารางประกอบไปด้วยนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับที่มีรายได้เดิมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะฮะใช้อัตราร้อยละห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ
อืม
แต่ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทจนถึง สามแสน บาทเนี่ยนะฮะ เสียภาษีอัตราร้อยละสิบนะครับร้อยละสิบ แล้วก็สำหรับอัตราภาษีใหม่นะครับให้บุคคลที่มีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทเสียแค่ร้อยละห้าฮะของเดิมเห็นไหมของเดิมร้อยละสิบของใหม่สีเขียวด้านขวาก็จะเป็นร้อยละห้า สามแสนไม่เกิน ห้าแสนนะฮะ ก็เท่าเดิมนะครับร้อยละสิบเท่าเดิมนะครับแล้วก็
ครับ
ห้าแสนขึ้นไปไม่เกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับของเดิมร้อยละยี่สิบของใหม่ร้อยละสิบห้านะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ไม่เกินล้านหนึ่งนะครับก็เป็นร้อยละยี่สิบเท่าเดิมนะครับหนึ่งล้านขึ้นไปไม่เกินสองล้านนะครับลดลงเหลือร้อยละยี่สิบห้านะครับ
อืม
จากเดิมร้อยละสามสิบแล้วก็สองล้าน
อืม
จนถึงสี่ล้านนะฮะเท่าเดิมนะฮะร้อยละสามสิบ สี่ล้านขึ้นไปนี่นะฮะสี่ล้านขึ้นไปลดลงมานะครับเหลือร้อยละสามสิบห้าจากเดิมร้อยละสามสิบเจ็ดมีผลบังคับใช้ในปีภาษี
อืมนี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะยื่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือมีผลบังคับใช้ของปีนี้เลย
ใช่แล้วก็คือมีนาคมปีหน้าตามนี้เลยถูกไหมฮะ
อ่า ตอนไปยื่นนะ
ใช่
อ่า
นี่ฮะก็ก็คือซอยถี่ขึ้น
ซอยถี่ขึ้น
ซอยถี่ขึ้นนะฮะแล้วก็หวังจะให้ เงินภาษีที่ได้จ่ายน้อยลงเนี่ยเอาไปใช้จ่ายเพื่อที่จะกระตุ้นสภาพคล่อง
ครับ
อืม
นี่นะฮะ
อย่าง คนที่มีรายได้ระดับกลางๆเนี่ยก็ เจ็ดแสนห้าถึงหนึ่งล้านนี่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืมเท่า
ก็
เออ
เดิม
เท่าเดิม
เออ
เท่าเดิม
แต่ว่าถ้าเกิดคนรวยสี่ล้านขึ้น
นี่คนนี้ได้ประโยชน์
อันนี้ได้ประโยชน์ใช่ไหม
อันนี้ลงมาเหลือเหลือสามสิบห้าจากที่เคยจ่ายสามสิบเจ็ด
อะไร อะไรของผมนี่เท่าเดิมสามแสนถึงห้าแสนร้อยละสิบ
อันไหน
โอ้ยพ่อคุณ
เท่าเดิม เท่าเดิม
เท่าเดิม
โอ้ย